มาติดตามการทำเลสิกด้วยเลเซอร์ในคุณหมอขอบอกกับนฤพร พสุยาดาพลินครับ
ไม่อยากใส่แว่นมาทางนี้ค่ะ ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาสั้นและเอียง แต่ชอบกิจกรรมแบบ adventure ค่ะ เราสามารถผ่าตัดแก้ไขปัญหาสายตาสั้นและเอียงได้ด้วยเทคโนโลยี SmartSight เป็นเทคโนโลยีที่มีความแม่นยำสูง ผ่าตัดด้วยเลเซอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีขนาดแผลที่เล็กลงอีกด้วยค่ะ ไปปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันที่ศูนย์เลสิก โรงพยาบาลพญาไทสามค่ะ
หลักการของ ReLEx SmartSight ก็คือเราจะใช้ตัวเลเซอร์ค่ะ ชื่อว่า Femtosecond Laser เข้าไปแยกเนื้อกระจกตานะคะ ให้เป็นชิ้นเลนส์เล็กๆ แล้วก็เปิดแผลเล็กๆอะค่ะนำชิ้นเลนส์ส่วนเกินนี้ออกมา เพื่อปรับความโค้งใหม่ให้เหมาะสมกับค่าสายตาของแต่ละคน มีการพัฒนาการจับม่านตา การจับ center ของตา การหมุน การกรอกตา ให้มีความแม่นยำมากขึ้น ผู้ที่มีสายตาสั้นนะคะ สามารถรักษาได้ถึงสั้น หนึ่งพันสองร้อย นะคะ แล้วก็รักษาสายตาเอียงได้ถึง หกร้อย นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นกับกระจกตา ที่มีอยู่ของคนไข้นะคะ
ผู้เข้ารับการรักษาควรมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป หรือมีค่าสายตาคงที่แล้วอย่างน้อย หนึ่ง ปี ไม่มีโรคทางสายตาหรือโรคอื่น ๆ ที่มีผลต่อการหายของแผล เป้าหมายของการรักษาคือลดการพึ่งพาแว่นหรือคอนแทคเลนส์ เพิ่มความคล่องตัวในการประกอบอาชีพ การเล่นกีฬา ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมผาดโผนต่างๆ
จุดเด่นเลยก็คือการรักษาเนี่ยเป็นเหมือน one day surgery ค่ะ สามารถตรวจประเมินช่วงเช้าผ่าตัดช่วงบ่ายได้เลยนะคะ การมองเห็นเนี่ยสามารถกลับมามองเห็นได้ใกล้เคียงปกติ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ วันรุ่งขึ้นก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ ปกติ ข้อจำกัดคือความคมชัดอาจจะช้ากว่าเฟมโตเลสิกสักนิดหน่อยประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ สามารถผ่าตัดทั้งสองข้างในวันเดียวกันได้นะคะ การรักษาแบบนี้จะไม่มีฝากระจกตาเหมือนกับเลสิกไร้ใบมีดแบบเดิม แผลที่เล็กลงเหลือประมาณแค่ สองถึงสี่ มิล ข้อดีของแผลเล็กลงก็คือความแข็งแรงของกระจกตาในระยะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นผลข้างเคียงอื่นๆก็จะลดลงค่ะ เช่นเรื่องของตาแห้ง เรื่องของแสงกระจายตอนกลางคืนนะคะ การเคืองตาก็จะน้อยกว่า
หลังการผ่าตัดควรหลีกเลี่ยงไม่ให้สิ่งสกปรกเข้าตาและหยอดตาให้ครบตามคำแนะนำของแพทย์ค่ะ
มันตรวจสุขภาพตาอย่างน้อยปีละครั้งนะคะ ปัญหาของดวงตาเนี่ยไม่ใช่พบแค่ในผู้สูงอายุ โลกยุคปัจจุบันเป็นโลกของนวัตกรรมดิจิทัลต่างๆเนี่ยก็ทำให้ปัญหาสายตาเนี่ยค่ะ พบได้ในทุกช่วงวัยนะคะ ในเด็กเล็กมีสายตาที่ผิดปกติแล้วไม่ได้รับการแก้ไขเนี่ยค่ะ จนถึงอายุ แปดเก้า ขวบเนี่ยค่ะ เด็กก็จะเกิดภาวะตาขี้เกียจไป แล้วก็ไม่สามารถแก้ไขได้ในอนาคตนะคะ ในเด็กเล็กยังไม่สามารถบอกอาถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับดวงตาเขาเองได้นะคะ ฝากทุกท่านนะคะ ช่วยสังเกตหรือว่าช่วยดูแลพาน้องๆนะคะ มาตรวจสุขภาพตานะคะ ป้องกันภาวะตาขี้เกียจ รวมถึงอาจจะชะลอเรื่องของสายตาผิดปกติได้ด้วยนะคะ สายตาสั้นเยอะๆอาจจะส่งผลไปถึงโรคแทรกซ้อนอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคต้อหิน โรคจอประสาทตาต่างๆ ที่มีความรุนแรงแล้วก็อันตรายนะคะ ถ้าเราเจอแต่เนิ่นๆเนี่ยค่ะ เราสามารถชะลอแล้วก็ป้องกันดูแลรักษาได้นะคะ